ที่นี่เดี๋ยวพาไปแล่บรรยากาศการตื่นตัวหน่อยเนื่องจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วนะชาวมันนิในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเขาก็ตื่นตัวเหมือนกันค่ะในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้านกกตก็เผยนะคะว่าตั้งแต่เปิดหีบก็ยังไม่พบการกระทำผิดกฎหมายค่ะ ที่บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบเอ็ดเขตเลือกตั้งที่หนึ่งบริเวณหอประชุมกศนตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนางนิสากรวิสิตสระอาจผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายสัญญากรุงแก้วผู้อำนวยการกกตจังหวัดพัทลุงได้ออกตรวจออกตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ซึ่งจุดนี้ค่ะมีพยาบาลคนนึงมารอใช้สิทธิ์เป็นคนแรกเพราะว่าต้องแคบไปเข้าเวรแล้วก็ทำงานต่อ
ครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีประชาชนเดินทางมารอใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะคะเช่นเดียวกับหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสี่อาคารหอประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนพัทลุงประชาชนก็มาต่อแถวเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนเปิดหีบด้วยเหมือนกันส่วนที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งเขตเลือกตั้งที่สามตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงร้านายโดรักกงร้ากำนันแล้วก็นายบัตรรักกงร้าผู้ใหญ่บ้านชาวมันนิ ก็นำชาวมันนิที่อาศัยอยู่บนเขาบรรทัดในเขตอำเภอกงร้าจำนวนสิบเก้าคนค่ะนี้อย่างที่เห็นเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะเดินทางมาใช้สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งที่สองและด้วยตั้งแต่มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็แต่การใช้สิทธิ์ครั้งนี้มีบัตรสองใบก็ทำให้ชาวมันนิเด็กเกิดความสับสนอยู่มังค่ะ
ครับ ครับ ส่วนที่โรงเรียนบ้านโลหานหมู่จัดตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงครับซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่เก้าเขตเลือกตั้งที่สามมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนห้าร้อยสิบหกคน โดยหน่วยเลือกตั้งนี้นะครับมีกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ามันนิเนี่ยอาศัยอยู่จำนวนสี่สิบสองคนซึ่งมีนามสกุลรักป่าบอนนะครับสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ในจำนวนสิบห้าคนก็ได้หอบลูกหอบหลานออกจากป่าเดินทางว่าสิบโลเนี่ยนะครับมากับกลุ่มจิตอาสาโดยรถยนต์กระบะครับเพื่อออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายใต้การนำของนายตอมรักป่าบอนหัวหน้ากลุ่มโดยต่างบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อยากเรียกร้องให้รัฐบาลให้สิทธิ์ในที่ดินทำกินหรือเขตปกครองวัฒนธรรมพิเศษนะครับที่อยู่อาศัยและการศึกษาแก่กลุ่มมันนี้เพื่อให้พวกตนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยและมีพื้นที่ทำกินนั่นเองครับ
แต่จะเห็นได้ว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของชาวมันนิก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะคะอำนวยความสะดวกนะคะทางแนะนำขั้นตอนเพราะต้องยอมรับว่าการอ่านหนังสือเขาอาจจะอ่านไม่ได้เหมือนเรา
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่บอกแนะนำว่ามีขั้นตอนไหนอะไรพันผือกากาบาทพันผือหรือแม้แต่การบอกบัตรเลือกตั้งว่ามีซ่องใบบัตรนี้กาอะไรหมายถึงว่าเขามีคนในดวงใจอยู่แล้วแหละแต่ว่ากาพันผือไม่ให้เป็นบัตรเสียก็มีการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ ครับ อืม แล้วก็ต้อง